มึงไม่นึกถึงผู้หญิงเลยเหรอไอ้เที่ยไมครับ เจ็ด
คิดถึงเลย
ห้า
น่าเบื่อ
โอ๊ยโอ๊ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่ได้ไม่กด enter เลยไอ้เหี้ยแล้วกด enter แล้วมันจะเข้าออกออกเข้าเข้า อ้าว มึงถ่ายทำพ่องเหรอ ดูบ้านจะเข้าไหม โอ้ยชอบ ชอบ มาจะถ่ายแล้วถ้ากูเข้าไป
อืมยังไม่เล่นละ น้ำไม่เล่นก็ไม่ถ่ายไม่ต้องถ่ายเลิกเลิก เลิก
เอส
ไม่ต้องถ่ายแล้ว
ชาเฮ้ย
พอพอเลิกเลิก ไม่อยากถ่ายก็ไม่ต้องถ่าย ถ้าซื้อสัตว์เลี้ยงอีกตัวมันจะเป็นไงวะ
ไม่
ใช้หมดก่อนดีกว่า
ก็ใช้หมดก่อนค่อยซื้อ
ต้องประหยัด ต้องประหยัด
อะไรเนี่ยฟ้าออม แฟนคุณชื่ออะไร ออมฟ้าแฟนคุณชื่ออะไรออม ไอเหี้ยเกมในใจ
อะไร
เปลี่ยนตัวไม่เห็นเหี้ยอะไรอัปเดตมาเลย
เสียดายเราเล่นกันสองคนไม่ได้ เฮ้ย
ว้าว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  อะไรอ่ะ อะไรกันตีน
ปวดขี้แล้วเปอะ
ตุ่ม เหรอ มัดขา ไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนเอ้ยไม่ใช่ ซุปเปอร์แมนกดขี้
ไม่เล่นเนี่ย
เลนกำลังเข้าอยู่เนี่ย